หลังจากตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ถือว่าเชลซีจบซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ อย่างเป็นทางการ กางปฏิทินดูแล้ว เรียกว่าครบรอบทศวรรษที่ สองพันสิบ พอดี พอเริ่มซีซั่นหน้ารับทศวรรษ สองพันยี่สิบ ทีมเราก็จะเต็มไปด้วยนักเตะหน้าใหม่ และต้องโบกมือลานักเตะหน้าเก่าหลายคนออกไปจากทีม ผมอยากชวนแฟนสิงห์บลูจัด สิบเอ็ด ทีมนักเตะเชลซีที่ดีที่สุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ผมจะคัดเลือกใครติดทีมกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเอาไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตเป็นประจำทุกสัปดาห์ สำหรับทีมของผมจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตู คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากปีเตอร์เช็ค แม้จะโดน drop เป็นมือสองในช่วงซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า เพื่อหลีกทางให้ติโบกูตัว แต่ผลงานช่วงครึ่งแรกของทศวรรษในปี สองพันสิบ ของปีเตอร์เช็ค คือไร้เทียมทานนะครับทั้งฟอร์มระดับท็อปในปี สองพันสิบสอง ที่พาทีมคว้าแชมป์ยุโรป และผลงานโดยรวมในช่วงเวลานั้นที่ลงเฝ้าเสา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นัด ก็เก็บคลีนชีทได้มากถึง ห้าสิบห้า เกม พอมองย้อนกลับไปในช่วงนั้นแล้ว รู้สึกผิดหวังกับผลงานของผู้รักษาประตูในปัจจุบันพอสมควรเลยนะครับ ต่อกันที่ตำแหน่งแบ็คขวา ผมเลือกบาลาดิสลาฟ อิวานโนวิช นักเตะที่ตอนแรกเราไม่รู้สึกว่าเขาเหมาะกับทีมในตำแหน่งฟูลแบ็กเลยนะครับ เพราะไม่ได้เป็นนักเตะที่มีความเร็วจัดแถมการครอสบอลก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่กลายเป็นว่าอิวานโนวิชนี่ไม่เหมือนใครครับ และก็เป็นกลยุทธ์ทีเด็ดที่เชลซีใช้มายาวนานหลายปี เพราะความที่อิวานโนวิชถนัดเล่นเซนเตอร์แบ็กมาก่อน ทำให้เจ้าตัวมีทักษะในการเข้าสกัดจังหวะดวลหนึ่งต่อหนึ่งที่แม่นยำมาก เป็นฟูลแบ็กที่เข้าใจแท็กติกโค้ชสั่งเป็นอย่างดีนะครับ โค้ชอยากได้แบบไหน แกเล่นได้ตามทุกแบบจริงๆ แถมยังมีทีเด็ดจากลูกโหม่งทำประตูในจังหวะเซตพีซได้หลายครั้ง โดยเฉพาะในซีซั่น สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม แกยิงให้เชลซีได้มากถึง แปด ประตู และพาเชลซีคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จ ต่อกันที่เซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาคงไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ก็คงต้องเป็นแกรี่เคฮิลที่ย้ายมาจากโบตันวอนเดอเรอร์ในปี สองพันสิบสอง แล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ยุโรปได้ในทันที แล้วก็ยืนระยะเป็นแกนหลักกับเชลซีมานานถึง แปด ปี ช่วยแบกแผงหลังให้เชลซีในยุคที่จอห์นเทอร์รี่เนี่ยเริ่มโรยรา แกเป็นนักเตะที่อาจจะได้รับการยกย่องน้อยเกินกว่าที่ควรนะครับ ทั้งที่ผลงานดีมาตลอด แต่พอเราเสียเคยูออกไปเมื่อปีก่อน ผลงานในแนวรับของเชลซีก็ยวบลงชนิดที่ปีนี้ทำสถิติเสียประตูมากที่สุดในรอบหลายปี อย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ สำหรับเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมิสเตอร์เชลซีคนนี้ จอห์นเทอร์รี่ ที่แม้ว่าหลายคนจะติดตามภาพความโรยราและฟอร์มตกของแกในช่วงก่อนแขวนสตั๊ดยิ่งในช่วงที่ราฟาเอลเบนิเตสเข้ามาคุมทีม เทอร์รี่เนี่ยเคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าร่างกายไม่ฟิตพอจะเล่นได้มากกว่าหนึ่งเกมต่อสัปดาห์ แต่พอมูรินโญ่กลับมาคุมเชลซีอีกรอบ เทอร์รี่ก็กลายเป็นยึดตำแหน่งตัวจริงในแผงหลัง แม้จะวัยอายุเข้า สามสิบห้า ปีเข้าไปแล้ว แถมยังโชว์ฟอร์มเก่งปิดปากนักวิจารณ์ด้วยการพาเชลซีกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ได้สำเร็จด้วยนะครับ ในตำแหน่งแบ็กซ้ายคงจะเป็นใครไปไม่ได้ แน่นอนครับผมเลือกแอชลีย์โคที่แม้จะอำลาทีมไปในปี สองพันสิบสี่ แต่ช่วงเวลา สี่ ปีแรกของทศวรรษ สองพันสิบ ที่แอชลีย์โคเนี่ยอยู่กับเรา เขาถือว่าเป็นแบ็กซ้ายเบอร์ต้นๆของโลกนะครับ โดยผลงานที่ยังประทับใจแฟนเชลซีไม่หายเลยก็คือนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันสิบสอง ที่โคเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง เอาชนะเกมรุกระดับโลกของบาเยิร์นมิวนิกได้หมดจด โดยเฉพาะช็อตสกัดจากเส้นประตูที่เป็นไฮไลท์สำคัญ ส่งให้เชลซีเข้าป้ายคว้าแชมป์ยุโรปในท้ายที่สุดครับ ต่อกันด้วยตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเลือกได้ไม่ยากครับสำหรับผมนั่นก็คือเชสฟาเบกัสที่ตอนย้ายมาใหม่ๆ อาจจะตั้งข้อสงสัยกันว่าแกหมดสภาพมาจากบาร์เซโลนาแล้วหรือเปล่า แต่ที่ไหนได้ครับเชสกลับคืนฟอร์มเทพสมัยอยู่กับอาร์เซนอลให้เราได้เห็นตั้งแต่ปีแรก โดยเชสเนี่ยยืนหัวหาดเป็นผู้เล่นตัวหลักในแผงกองกลางเชลซี ปีนั้น สามสิบสี่ นัด และทำแอสซิสต์ได้มากถึง สิบแปด ลูก เยอะที่สุดเท่าที่นักเตะเชลซีเคยแอสซิสต์ได้ในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก โดยเอเดนอาซาเคยชื่นชมฟาเบกัสไว้ว่าฟาเบกัสมี vision ในการอ่านเกมได้เฉียบขาด เหนือกว่านักเตะชั้นนำระดับโลกขึ้นไปอีก อาซาถึงก็บอกว่าถ้าตัวเองมี skill การอ่านเกมแบบนั้นบ้าง เขาคงจะกลายเป็นโคตรนักฟุตบอลที่เก่งขึ้นกว่านี้เยอะเลยครับ เราลองมองนึกภาพนักฟุตบอลที่มีทักษะความเร็วอย่างอาซาไปบวกกับ vision การอ่านเกมที่เฉียบขาดของฟาเบกัสแล้ว ผมคิดว่านักเตะคนนั้นเนี่ยอาจจะเก่งกว่าลิโอเนลเมสซี่รวมร่างกับโรนัลโดได้เลยนะครับนั่น สำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับตัดสินใจได้ไม่ยากเลยครับ ที่จะเลือกเอ็นโกโลกองเต้ที่สร้าง Impact ให้กับทีมได้ทันที ตั้งแต่ย้ายมาปีแรก คือย้ายมาปุ๊บเก่งปั๊บไม่ต้องปรับตัว และก้าวมาเป็นกำลังหลักให้กับทีมของอันโตนิโอคอนเต้และพลิกสถานการณ์จากซีซั่นก่อนร่วงไปถึงอันดับ สิบ กลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แบบยิ่งใหญ่ แถมยังเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้ระบบการเล่น สาม สี่ สาม สมบูรณ์สุดๆ จนกลายเป็นสูตรที่ทำให้ทีมพยายามจะลอกเลียนแบบไปใช้งาน แต่ก็ทำได้ไม่ดีเท่ากับเชลซีครับ เพราะขาดผู้เล่นตัวรับระดับโลกอย่างกองเต้นี่แหละครับ แม้ผลงานช่วงนี้จะ drop ลงไปบ้าง แต่ก็เป็นเพราะเจ้าตัวเนี่ยถูกจับไปเล่นในตำแหน่ง box to box ที่อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ เราก็ได้แต่หวังว่าปีหน้าเราจะได้เห็นกองเต้เนี่ยกลับมายืนปักหลักเป็นมิดฟิลด์ตัวรับให้เราได้ชื่นใจกันอีกครั้งนะครับ ต่อกันที่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางอีกคนนะครับ ยังไงก็ต้องเป็นเขาคนนี้ครับ แฟรงค์ลัมพาร์ดที่เล่นได้ top form คงเส้นคงวาทุกซีซั่น แม้จะมีสภาพร่างกายที่ถดถอยลงตามอายุ พูดกันตามตรงครับ พอเข้าทศวรรษที่ สองพันสิบ ซูเปอร์แฟรงค์เนี่ยอาจจะไม่มีฟอร์มการเล่นที่ดุดันเหมือนทศวรรษก่อน แต่สิ่งที่ชดเชยขึ้นมาก็คือทักษะการยืนต่ำเพื่ออ่านเกม และกำหนดการจ่ายบอลของทีม บวกกับบารมีที่มีความเป็นผู้นำที่เริ่มเปล่งประกายในทศวรรษนี้ ซึ่งกลายเป็นกุญแจสำคัญทำให้ลัมพาร์ดเนี่ยได้กลับมาสู่เชลซีอีกครั้งในฐานะผู้จัดการทีมนะครับ ต่อกันที่แนวรุกสำหรับปีกขวาแม็กกูรู หลายคนจะเลือกฮวนมาต้าเพราะผลงานระดับโคตรเทพในช่วง สอง ปีแรกกับเรา แต่ในมุมมองผมเนี่ยผมเลือกวิลเลียนครับ ปีกบราซิลที่เพิ่งอำลาเชลซีไปอยู่กับอาร์เซนอลด้วยผลงานคงเส้นคงวาอยู่โยงกับเรามานานถึง เจ็ด ซีซั่นได้ลงเล่น สามร้อยสามสิบเก้า นัด ยิงได้ถึง หกสิบสาม ประตู พอปีหน้าเนี่ยเห็นวิลเลียนสวมเสื้อของอาร์เซนอลแล้วก็อดใจหายไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต่อกันที่ตำแหน่งปีกซ้ายครับเลือกง่ายสุดๆเพราะไม่มีใครเด่นเกินเขาอีกแล้วนั่นก็ต้องเป็นเอเดนอาซาที่ไม่ใช่แค่น่าจะติดทีมยอดเยี่ยมในทศวรรษที่ผ่านมานะครับแต่ควรจะติดทีมยอดเยี่ยมที่ดีสุดของเชลซีตลอดกาลเลยด้วยเอาแค่ในช่วงที่เราฟอร์ม drop แบบดูไม่ค่อยมีอนาคตเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นอาซานี่แหละครับที่ทั้งเลี้ยงทั้งส่งทั้งยิงทั้งจ่ายแบกทีมจนคว้าแชมป์ได้หลายรายการอย่างไม่น่าเชื่อตอนนี้แฟนเชลซีก็ได้แต่หวังครับว่าคริสเตียนพูลิซิชจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาทดแทนเอเดนอาซาได้ในอนาคตอันใกล้นะครับปิดท้ายกันที่ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่เลือกยากสุดๆแต่ก็ต้องเลือกให้ดิเย่ดร็อกบาเฉือนเอาชนะเดียโก้คอสตาไปนิดนึงนะครับด้วยอิทธิพลที่มีต่อทีมมาอย่างยาวนานจนถึงทุกวันนี้แม้ตัวเองจะแขวนสตั๊ดไปแล้วเพราะกองหน้าสไตล์ดร็อกบาแทบจะเป็นไม้บรรทัดที่เชลซีเอาไว้วัดฟอร์มกองหน้าที่จะเข้ามาทดแทนเขาเลยนะครับซึ่งหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะมีแค่คอสตาคนเดียวที่อยู่ใกล้เคียงที่สุดและการที่ดร็อกบาคือ key man สำคัญที่ทำให้เชลซีคว้าแชมป์ยุโรปได้ในปี สองพันสิบสอง แถมกลับมาช่วยให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งในวัยใกล้เกษียณปี สองพันสิบห้า โดยลงเล่นมากถึง สี่สิบ เกมในทุกรายการชนิดที่ว่าลืมแก่ไปเลยทำให้ผมยกให้ดร็อกบาเนี่ยดีกว่าดิเอโก้คอสตาในทศวรรษนี้อย่างเล็กน้อยนะครับและนั่นคือ สิบเอ็ด ผู้เล่นเชลซีที่คิดว่ายอดเยี่ยมที่สุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาและคุณล่ะครับคิดว่ามีนักเตะคนไหนที่ควรติดทีมชุดนี้บ้างผมอยากเห็น และอยากให้ผมพูดถึงเรื่องไหนของวงการฟุตบอลเป็นพิเศษคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยสุดท้ายนี้ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกับทีมงานแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ